รบกวนพระอาจารย์
จบเปิดได้เลย
ขอน้ำมนต์
ขอน้ำมนต์
เชิญครับ
ก็ยังไม่จบถ้าเกิดเขาต้องผ่าตัดมันมีความเสี่ยง ท่านติดอยากให้ ปอพ่อ หาช่องทางทำบุญหรืออะไรก็ได้ที่มันติดขัด
ไขไปแล้ว
ต้องรอจองคิวมาถามค่ะที่ที่นี่มีกฎมีระเบียบแล้วก็
ลองดู
จ้ะ
ถามไง ว่า ให้ แล้ว อยาก ลงมีด ไหม ก็ลองดู
ไม่อยากก็ไม่ต้องลงครับ
ก็ลองดูถ้าไม่ถ้าไม่ผ่าตัดจะดีไหม ไม่รู้ ไม่รู้ น่าจะได้แค่นี้ครับ ค่ะ ปี
เกิดปีอะไรวะ
ไปกินยาแก้แพ้แล้วก็นอนเลย
ขลัง โหแล้ว
อากงครับ เงียมหล่อตึงจริงๆเลยเหรอครับ
จริง
แต่เนี้ยเงียมหล่อตึง ภาษาไทย
สิ
ภาษาไทยสาร
พญาเท้าพญายม
สารเขา
เห็นนรกคอมเพล็กซ์
อ๋อพระอาจารย์หนูจะถามพระอาจารย์
นรกคอมเพล็กซ์
คอมเพล็กซ์
บนบน เจ้านรกค่ะพระอาจารย์ แต่ละคนแต่ละคนที่มาบนอ่ะให้เลือกแค่หนึ่งเดียวนะคะบางคนบนรวมๆไปนะคะหรือว่าทั้งอากงอาม่าทั้งสี่เหมือนเดิม
สุด แต่อี แต่ใครจะรับแต่ใครจะรับ
แต่ท่านจะจัดสรร
ถ้างั้นก็บนรวมๆ
อี เหนื่อยนะ
ใช่ค่ะคนขอเยอะมาก
ขอเยอะ
อี ถึง ต้อง เรียก คณะมาคนมา แทน คุณอี วันที่ ยี่สิบเก้า
สารเทพ
อีบอกข้า เลยว่า ให้ช่วยมา ให้ชวนมา อี หมดไปเยอะ ต้องคืนแล้ว
ชวนคนมาไหนเยอะ
ก็บอกทุกคนนะคะใครที่เคยมาขอให้ท่านช่วยเหลือก็ต้องกลับมาช่วยเหลือท่าน
ปะปะชะดะ
ปชดา
อากงครับชื่อภาษาไทยคืออากงศาลเทพ
ศาลท้าวพญายม
ศาลศาลเท้าพญายมใช่ไหมครับอากง
นรกคอมเพล็กซ์
เอาบอกอากงเอียดเก่งเมียภาษาไทยเอียดเก่งเมียหน่อยนะอากง
ใจ
ศาลพญายม
ศาลเท้าพญายม
ศาลท่าน
ท่าน
ยมราช ราชา
นะนี่ของแท้อากงเนี่ยเอียดเก่งเมีย
นรกคอมเพล็กซ์
เจ็ดแปดไนท์บาซ่า
ผู้ดูแลอยู่นี่ค่ะ
ย่า ย่ามึง ไนท์ซาลอนซาฟาไนท์ซาฟารี
ในซาฟารีมองมองส่อง
หนู หนูเยอะ
ที่นู่นหนูเยอะ
หนูเยอะ
ให้ต่อเก็บ
ให้เต๋าจัดการตัวแทน
เยี่ยม
อาจารย์มีอะไรชี้แนะ
เซียน เต๋า เมา มั่ว มั่ว
ถวายเหล้าหนึ่งจอก่อนถวายเหล้าถวายเหล้าถวายเหล้าก่อน
ถวายพระอาจารย์
ใช่ใช่ที่กงไม่เอาอาเต๋าอาเต๋าไม่ให้อีหรอกอากงอีอีเจข้าจ่อยเดียว
ไป ซัวเขาหรือ
ไปครับ เดือนหน้าครับอากงอาปาถวาย
ไปวัดท่าอีกวันไหม วันไหน
อีกหลายปี
ต้องขอตังค์กงก่อน
ไปจริงเปล่า
ค่ะถ้ากงให้ตังค์หนูไป
พูดแล้วนะ
ไม่มีใครพาไปนะ
ถ้าไปกับใคร
อากงรู้ด้วย
ไปกับใครนะ
อากงรู้ด้วย
มี
เจ้าของอู่หรือเปล่า
เพื่อนไปก็ไปค่ะ
มามี
ไปก็ไปคนเดียวก็ได้
ใช่เหรอ เห็น
เห็น
อยู่นะนะ
อ่า
แซว
อากงรู้หมดนะ
ฮะ เชิญครับ
ไป
อาจารย์ครับมีคนถามหลายคนพระวัตถุมงคลของเราเนี่ยที่ใส่ทุกวันใส่อาบน้ำใส่นอนใส่อะไรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไหมครับ
ได้
ผ่าน
ได้ครับผมโอเคครับ
มีเฉพาะเหรียญแปะอี ที่ไม่ให้ใส่น้ำให้ถอดมาวางที่ถาด
เฉพาะเหรียญแปะอีโอเคนอกนั้นได้หมด
โอ้ยเดี๋ยวน้ำก็เข้าอ่ะ
นอกนั้น ตามสบาย
นอกนั้นตามสบาย
ข
ขำ ปลาข
ถูกใจอยู่
พระอาจารย์ขำพี่ปาวิ่งตามกันไปซื้อกาแฟแน่เลย
ถูกใจถูกใจ อ่า
ไม่แอบก็
แอบดู ดูจริงๆนี่แหละ
เห็นเห็น
เห็นหมด
เห็นหมด
กงบอกไม่แอบก็เห็น
พระอาจารย์คะให้เฮียไปทัวร์เผาทองไหมคะอาจารย์เผาเผาแล้ว
มา
อาจารย์เชิญค่ะ
อะไร ไปโซเถา
ไป หา
เชง
ทำเพลงเหรอ
จำเพลง
ไป ขอสุขภาพอีนะ กราบ งามงาม แชร์ แช่
แต่
ก้ม
กราบแล้วก้มแช่ไว้
กราบแช่
แล้วก็อธิษฐาน
แค่ไว้
ขอให้อีให้พร สุขภาพ แข็ง แรง เด้อ
สาธุ
ตรงศาลข้างบนสุดใช่ไหมครับที่เขาห้ามถ่ายรูปอ่ะ
สารตรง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 เล็กๆอันนั้น
ของ
ฮ
ฮวง
สวย
วงซุย
ซุยอ๋อตรงฮวงซุยเลย
ฮวงซุยตรงตรง
ตรงหน้าฮวงซุยข้างหลังสุด
หน้าฮวงซุย ต้องนั่งต้องนั่งอธิษฐาน
กราบลงก็
กราบงาม
ไว้แช่ไว้อย่าเพิ่ง
ก้มหัวลงครับเฮียอธิษฐาน
เอาหัวแตะพื้นนะครับ
เชิญครับ
แต่เชิญ
หมดเรียบร้อย
เล่าเล่า
อาจารย์คะ
กำเหมา
เล่าพระอาจารย์อ่ะหนูว่าจะให้คนที่เอามาถวายอ่ะซื้อออกไปเลยแล้วก็เอาเงินมาไว้สร้างแท่นของพระอาจารย์ดีไหมคะ
ประมูล
สร้างหลังคา
ราคา
จัดไป
จะไป
สาธุค่ะ สามเท่า
จ้องอะไร มีแต่ว่าจ้องครับ จ้องคนหนึ่ง มัน ขี้
เหม็น
ขี้เหม็น
มันขี้หมู
มันขี้
ที่เหนียว
เหนื่อยขี้เหนียวขี้เหนียว
แต่เหล้าไม่ขี้เหนียว
ฮะ
เซียนเต่า
เซียนเต๋า
เมา
เมา
เมามั่ว
มั่ว
เซียนเต่าเมามั่ว
กลับสู่ จิ้ง ฉือ
อ่าถูก
วันนี้นะครับพระอาจารย์จี้กงนะครับได้ เมตตามาชี้แนะประทับทรงในวันนี้เลยครับ ขอให้ทุกๆท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับสาธุสาธุสาธุนะครับ